อ่านเบิ่งหยังเกาะ
เบิ่งเวลาอ่านตัว
อยู่ไสล่ะนาฬิกา
ก็ยังว่าบ่ได้เบิ่งนาฬิกาเบิ่งเวลา
กูสู้ระบบมือนี่
กลัวบ่คือหรอล่ะอี ปะเมือเฮือน
สมัครเข้าชมรมนะจ้า
เชิญคนแรกค่ะ
สวัสดีครับ อุ๊ย สวัสดีค่ะ อีฉันชื่อเด็กหญิง ภูมิรักษารบุตรจ้ะ
ชื่อในวงการ
มันยากค่ะ
หนาบ่แม่นมันแก้วซื้อมันยาพันนะ มีความสามารถพิเศษอิหยังบ่จ้า
มีจ้ะสามารถหาได้สามเทือจ้ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชมรมแก๊งนางฟ้าตวดงัดจ้ะ
หาวสามเจอกันได้เข้าชมรมอีต่อไปสิบ่ได้มาตดใส่หน้ากูบ่
เชิญคนต่อไปค่ะ
สวัสดีจ้าชื่อแฟมเด็กชายปวริศคงหอม ชื่อเล่นในวงการชื่อล่อลาจ้า
มีความสามารถพิเศษบ่จ้า
มีจ้า แสดงเก่งจ้า
แสดงว่า acting เก่งเสียใจ
Okay.
เสียใจมาก ดีใจ ดีใจมาก
เจ็บท้อง เจ็บท้องหลาย กูว่าแล้วตัวเนี่ยกูดม
กฎข้อที่หนึ่ง เสื้อผ้าหน้าผมต้องเป๊ะ ประดุจราเฮาคือนางฟ้า พร้อมสิตรวจและงัด
ปากจะแดงเกินไป เดี๋ยวเขาเอิ่นว่าเฮาเป็นกะหรี่ ชุดต้องเด่นบ่งบอกถึงตัวตนของเฮา โอเค
โอเคบอโอเค
โอเค ตัวงัส
กฎข้อที่สองต้องแล่นในให้เก่ง และรวดเร็ว
ชึบ
มึงเฮ็ดหยังมาหันอีน้อย แต่ไหนตัว
สร้างว่าเป็นตะคริวตายเนาะอันที่มึงเฮ็ดนั่นเขาเอิ่นว่าถือไม้แลน
แล่นใหม่นั่นแม่นวิธีการอ่อยผู้ชายอยู่บ่
กับประมาณนั่นแหละ และกฎข้อสุดท้าย
เมื่อ
ลิลลี่หาม ไปมาเขาในลูก
จ้าพ่อ
พ่อจ้าคงสิมาเขาบ่ได้ดอกจ้า
อ้าวมันเป็นหยังล่ะลูกเข้าเบิดซั่นบ่ล่ะ
บ่จ้า
เอ้าน้ำบ่มาบ่
บ่จ้า
ห่วยมันเป็นมันจะมาบ่ได้เด้อ
ผงชูรสเบิดจ้า
ฮะมาเข้ามันก็ใส่ว่าผงชูรสสมพอผมอยู่หัวกูบ่เหลือจักเส้นแล้วแหมบัดใดน่ะ
ฮัลโหล
น้ำปลาแดกเจเปิ่นสวัสดีค่ะ
กินทันทีขี่ทันควัน
อย่ามาว่าน้ำปลาแดกแม่ข่อยเด้อมื้อนี้สิชวนไปซื้อล่ะ
ว่าสิส่วนไปสอนเขียดตะหน้านี่ล่ะ
พอดีล่ะพอฉันอยากกินมกเขียด
เดี๋ยวฉันสิไล่บอกกิโลล่ะกับอีมันยาก่อน
ซ้ำนี่ละซ้ำนี่ละเดี๋ยวไปหาจุบจุบ
จุบจุบ
รุย
เป็นโดนแล้วค่อยเป็นกระเทยโดนแล้วอยากแอบแบวไปหาแฟน
สูเที่ยวห้างเลือกเกิดได้เฮาสิเลือกเกิดเป็นหยัง
กูว่ากูอยากเป็นไอติมแท่ง เพราะว่า สมองวิธีการกินของเขาเขาจะกินจังได
กูว่ากูสิเกิดเป็นดอกกุหลาบโตแทนน้ำความหัก
เฮาสิเป็นเจ้าอาวาสเฮาสิเป็นเจ้าอาวาสให้ได้
รักษาศีลห้าให้ดีก็แล้วกัน
เดี๋ยวเธอล่ะสิเป็นหยัง
เฮาสิเป็นประยุทธ์และฉันจะลาออก คนเป็นตาดีใจ สู้ว่าบ่
หากูด้วย โอ้ยเป็นหยังกว่าเดี๋ยวนี้
กูฝันลาย
มันสิหลายซ้ำใด
กูฝันว่าผีมันมาหลอกกู
โอ้ยหลายอีหลีตอนนี้ มืออื่นสิพาไปเฮ็ดบุญไปบ่
ไปไป
เดี๋ยวไล่บอกอีล่อหลักกับอีมันยาก่อน
เออเคเค
สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สาธุ
โตก็เฮ็ดลื่นบาทลื่นเมืองเขาเนาะ
ญาติกูหลายกูย่านบ่พอกัน
เฮ้ยกระเทินหลายสร้างมาจากรถน้ำอบตมากวดให้มึงเนาะ
เขาบ่ว่างกูโทษไปแล้ว
ประชด
เศร้าๆอย่าเถียงกันไปสิพาไปเบิ่งดวง
ไป หลวงพ่อสิบ่วะ
หลวงพ่อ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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หลวงพ่อ
จ้า
ยังเย็กเด็กหน่อยซุมี
เบิ่งดวงให้แน่จ้า
แนวซุมาซุมายังนี่
มาเบิ่งดวงจ้า
โอ้ยเห็นน้อยแน่ก็หาเบิ่งดวงเป็น สุจิมาเบิ่งดวงเรื่องหยัง
มาเบิ่งอนาคตจ้า
บ้านมาเบิ่งอนาคตแม่นนี่พยัญชนะไทยมีจักตัว
สี่สิบสี่โตค่ะ
บ้านอนาคตเป็นครูภาษาไทยมึงนี่เก่งบักแฟมหาบอกหาเป็นเท่าไหร่
สิบจ้า
อนาคตมึงเป็นคู่คณิตบักโน่จำวัดหมายถึงหยัง
นอนจ้า
มึงเป็นคู่พุทธ
จ้า
เด้อบักลิ้นนี่หน้าตามึงเป็นตะเกียงภาษาอังกฤษเว้ยตัวแรกภาษาอังกฤษอีหยัง
ผู้บ่าวมึงเนี่ย เอจ้า
ป้าดเก่งเก่งมึงนี่เก่งเก่งตัวที่สองของภาษาอังกฤษอีหยังต่อจากเอ
เนี่ยที่พอมึงใส่ก่อยอันคมๆนั่นไง อ๋อพี่อะพี่อะพี่อะจ้า
กูว่าแล้ว ตัวแรกมึงทำเป็นเก่งตัวที่สองมามึงปึกมึงเป็นพอ
เอ้ามันตอบมาถือก็เสียเป็นพออจ้า
มันปึก
หลวงพ่อจ้ามีแนวมาถวายจ้า ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เข้ามาสี่คน
เอากูลืมข้าพเจ้าทั้งสี่คน
ข้าพเจ้าทั้งสี่คน
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ขอพระสงฆ์จงรับ ช่วยแล้ว
สาวชนะจังน้องบ่มีไผจองมาจ้องมองหา บ้านอยู่เมืองก็บ่ฮอน คนเดมันก็มาไอ้จะบังแล้วก็รับบัลลัน
เฮ้ย จะร้องมีมันหยัง ร้องว่าเป็นนี่เขามาถามศิลปินไงเขา
บ้าเอ้ยเพลงดีได้ดวงใจเย่ร้องให้ฟังเนี่ย
ฟัง สาวชาวนาจังน้องบ่มีไผจองมาจ้องมองหา บ้านอยู่เมืองอุบล ไปนะ
ว้าย ท่วงเต้กูอีพอบนี่
ไปกับจิ้วว่าอะไรกันเย่
แต่ว่ามันมวน
เออมวนมวนเอาตำถอดตำถอดกันหิวเข่าไปเฮ็ดร้านได้มันใหญ่ใหญ่เนี่ยแต่นมมันน่ะ
ไปเฮ็ดยุกกองเทพ
กองเทพคุณตี
เออขี้เคียงไป
หมอไหนไหนใหญ่เฮ็ดน่ะเจ้า
หมอพรทิพย์
หมอพรทิพย์เอ๊ะจะไหนจะเฮ็ดจังสี่
มึงว่ากูเอาหยังใจเอา
เอาหยังใจ
อีห่ากะบาดคนจนนั่นเนี่ย
บางคนจนคำไปเฮ็ดน้ำจะบ่ใหญ่
เออมึงว่าเฮ็ดได้ส่งใดดิ
ท่องหยังใหญ่
เอาเฮ็ดกับหมอพรทิพย์กันสิได้ส่งคือส่งผมเล่าหันตัว ส่งผมมาจัน
เป็นหยัง
ว่าแม่นห้างนกฮูก
เออเออเออ
ดีมากดิ
โอ้ยแฮนแล้วกูแตก โอ้
เจียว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 
แซ่บไปใหญ่
แซ่บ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 
เออ
เอาเรียเบิ่งแน่
โอ้ยแซ่บตะไหลใหญ่
ไม่คิดฮอดอันนั้นแท้เนี่ย
เอียง
เอออันนั้นล่ะ
ฉีดเบียดไปฉีดเบียดไม่ใครไปชิมมาแต่เมื่อวานนั่นได้เอาปลามา
อย่าใส่มือ
เอา
มันสกปรก
เย่ให้เขาสดน้ำเนี่ย
สังเกตอย่าใส่มือสกปรก
ให้เขาสดน้ำเนี่ย
อย่าใส่มือมันสกปรก
ใหญ่ ดำน้ำเมื่อวานกล้าเจ้าใหญ่ไปไหนแล้ว
ฮะ
กล้าเจ้าใหญ่ไปไหนแล้ว
โอ้ยใหญ่ตั้งปี
เนี่ยกูได้ทอดแล้วกูก็สิกินต่อไป เอา
ไม่หากินง่ายนะเนี่ย
อืมได้แพ้แพ้ ยาใช่มือมันสกปรก เฮ้ยสกปรกสกปรก
จางไหมนั่งจุ่มนี่มันจางแท้
อาจารย์เอาน้ำปลาใส่ฉันตัวแต่ว่าอย่ามาใส่ทั้งข่อยได้ใหญ่
เป็นหยัง
ข่อยว่ากินเค็ม
โอ้กินเข้มบ่ได้
เค็มบ่ได้กินเค็มบ่ได้ เออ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 
อย่ามาเข้มเข้มตะนาง
ฮะ
กินเข้มนี่ดีเด้
เป็นยังใหญ่
บ่ได้เป็นโรคไตซื่อๆแก้ข้อพอ
เป็นหยัง เออเดี๋ยวข้อพ่ออืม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 โอ๊ย เป็นยังไงยาฉีดห่วย
เป็นนิสัยใหญ่
โอ๊ย
เออจาง
ฮะ
จาง
ได้เหรอสิ อ่า เออเออเอาใส่ทางคุณยังมาใส่ทางข่อยข่อยว่ากินเข้ม
ยาเฝ้า
หยัง
ให้มันเข้ากัน
มันจะมาเข้มน้ำกันเพื่อกี่
เอาเข้มไปแก้ข้อพอ
โอ้เจ้า
เอากินกิน
แหมมือเอาข่อยว่ากินตอนหมกพริกได้ไหนเนี่ย
เอาอีเอาไหมเนี่ย
ข่อยว่ากินตอนหมกพริก
กินกะเอาไว้ซื่อๆมึงเสียมาไว้ทางใหญ่เฮ็ดหยัง
แต่ยังว่าข่อยว่ากินไหมน้อง
โอ้ยอีนี่เนาะบ่กินกูก็สิกินดอกมึงอย่าเคลียร์มา บ่พ่อน้ำปลาละ
ว้ายมันแต่เมื่อไหร่จังว่าพ่อน้ำปลาเดี๋ยวนี้ โอ้เจ๊ข้อ
แก่ข้อพอ มึงอาจจะกินได้บ่เอา
เอาไว้กินเมื่อไหร่เอา
กูก็กินบ่ได้
ไปหากินเบ็ด
มันดอก
กินน้ำก็เถอะ
เป็ด
หิวบ่เขานั่น
หิวค่ะ
หิวค่ะไปไป ว้า อ้อเถียงหน้าอีมอนพอดีเขาบ่อยู่ ไปไปไปขึ้นไปขึ้นไปกินตำบักหุ่งเนาะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเร็วเร็วเร็วว้ายเฮ้ยมีเรื่องกินกินแล้วมีเรื่องกินกินแล้ว ของซื้อของซื้อฉันไม่ชอบฉันชอบฉันชอบแต่ของฟรีโอ้ยผู้ใดมาตับบักหุ่งไว้นี่ นั่ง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 ลูกนั่งกิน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  ผู้ใดมาเฮ็ดไว้มาเฮ็ดไว้ มาเข้มจ้า มันแสบอยู่บ่ แสบอยู่บ่